มาผมวันนี้ผมจะมาสอนลงอุนคิโอล่านะครับ หรือว่าดาร์กวิงในเกมชื่อดาร์กวิงนะ นี่นะครับตัวนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้นะ คือมันต้องใช้ ghost ผีผีห้าตัวครับ แล้วก็ ghost ghost หนึ่ง green ghost ไอ้ ghost หนึ่งนี่หาจากอันนี้ อันไหนว่า นี่อันนี้ ghost egg กด transform ครับผม แล้วก็อยากได้กี่อันก็กดไป แล้วว่าจะอยากได้สักหกอันอ่ะ แล้วก็เลือกเลยครับหนึ่งหนึ่งในห้าอันนะครับ แล้วก็ของต่อไปนะครับผมเป็น ghost ผีนะครับผีหาจาก challenge ได้เลยนะครับผม challenge นะ challenge จะรีทุกๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็เนี่ยถ้าอยากได้ผีสามแล้วก็กด X นี่จะมีผีสามเห็นไหมโอกาสออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หา นี่ ผี และอย่างสุดท้ายนะครับผม เป็นของ อีโว สีแดงนี่นะครับ หาได้จากตรงนี้ครับผมคุณดู อ่ะ ถ้าเรา ถ้าเราจะหาเดินกดตรง Infinity ครับ ปึ๊บ เดินออก จะเห็นนะครับ นี่นะ Dark Wing ยืนอยู่นะ ด้วยอุนคิโอล่านะ กด E เลย กดไป กดตามที่เขาบอกนะ อ่ะ นี่ครับผม Dark Wing Mission หนึ่ง ไหม จะมีนี่ครับผม เดี๋ยวผมจะสอนเล่นนะครับผม เซตที่ใช้นะครับ Dark Wing มันจะสายธาตุลมใช่ไหม จะใช้เป็นอันนี้ก็ได้ แบบสำหรับคนไม่มีเลยนะครับ อ่ะ ปิดปิดไป เนี่ย อิจิโกะ อีโวก็ได้ แล้วก็ นารุโตะ ซาสึเกะ แค่นี้ก็ได้นะครับผม แค่นี้ก็ได้นะ หรือ หรือ หรือจะเอา buff มา buff ก็ได้นะ นี่นะ แค่นี้ กด อย่างแรกเลยนะครับผม เข้ามาแล้วก็เดินมาวางนารุโตะกันเลย แล้วก็ซาสึเกะ ฟิวชั่นไปครับ ฟิวชั่นไป ชึบ ฟิวชั่นไป ฟิวชั่นไป ให้ครบ ให้ครบสี่ตัวเลยนะครับ เรียบร้อยนะ ครบเสร็จแล้วก็อัพ อัพให้ตามสักสองตัว วาง buff ก็ได้นะ ถ้ามี buff หรือไม่มี buff ไม่เป็นไรนะครับ ก็วางโกะ กดสตาร์ทได้เลย คูณสองได้เลยนะครับ คูณสองได้เลย วางสักตัวนึงตัดเกาะไป พอได้เงินมาแล้วก็อัพนะครับ ได้เงินมาจากเว็บสองปุ๊บอัพเลยนะ อัพบัฟให้ตัน อัพให้ตันทุกตัวนะครับ นี่นะ ปึ๊บขายทิ้ง ก็อัพอิติโกะเลย เรียบร้อย เผลอเผลอเผลอตายตั้งแต่อิติโกะแล้วแหละขอดู เผลอๆตายตั้งแต่อิติโกะแล้ว แต่เป็นไปไม่ได้หรอก น่าจะ ได้ไปตายตรงฝั่งนู้น แต่ถ้าง่ายสุดก็นี่นะน่าจะตายตรงอิติโกะนี่แหละครับ สำสำหรับสำหรับคนไม่มีก็ อ่า นี่ได้นารูโตะ ซาสึเกะ แต่อิจิโกะก็ตายแล้วคนดู มันลงง่ายอะตาย ลงง่ายครับ ลงง่าย เนี่ย เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม บ๊ายบาย